詩、
เมือง
歌、
บทกลอน
言葉、
เนื้อร้อง
試合、
การแข่งขัน
慈愛、
เมตตา
幸せ、
มีความสุข
寺院、
วัด
シーツ、
ผ้าปูที่นอน
カンデラ、
CD
ジーンズ、
กางเกงยีน
塩、
เกลือ
しおから、
เค็ม
仕送りをする、
ส่งเงินให้
市外局番、
รหัสจังหวัด
資格あり、
มีคุณวุฒิ
四角、
สี่เหลี่ยม
しかし、
แต่ว่า
4月、
เมษายน
しかる、
ด่า ดุ
時間、
เวลา
四季、
สี่ฤดู
子宮、
มดลูก
色欲、
กามตัณหา
試験、
สอบ
資源、
ทรัพยากร
死刑にする、
ประหารชีวิต
事故、
อุบัติเหตุ
時刻表、
ตารางเวลา
仕事、
ทำงาน
仕事がない、
ไม่มีงานทำ
時差、
เวลาที่คลาดเคลื่อนกัน
自殺、
ฆ่าตัวตาย
刺繍、
เย็บปักถักร้อย
辞書、
พจนานุกรม
次女、
ลูกสาวคนที่สอง
訳あり、
เหตุการณ์
静かな、
เงียบ
沈む、
จม
システム、
ระบบ
自然、
ธรรมชาติ
子孫、
ลูกหลาน
下、
ลิ้น
下、
ข้างล่าง
死体、
ศพ
死体置き場、
โรงเก็บศพ ผีโรงเย็น
次第に、
ค่อยๆ
次第、
แล้วแต่ทิลเดอร์
ダサい、
เชย ล้าสมัย
従う、
ตาม
下着、
ชุดชั้นใน
仕立てる、
ตัดเย็บเสื้อ
7、
7 7
7月、
กรกฎาคม
質に入れる、
เอาเข้าจำนำ
質量、
โรงจำนำ
試着、
ลองใส่ดู
失禁、
ตกงาน
実業家、
นักธุรกิจ
しつこい、
ดื้อดึง ดื้อ
実際は、
จริงๆแล้ว
嫉妬する、
หึง หึงหวง
嫉妬深い、
ขี้หึง
温度、
ความชื้น
じっとしている、
อยู่นิ่ง อยู่เฉย
失敗する、
ไม่สำเร็จ
質問、
คำถาม
失礼な、
ไม่สุภาพ
実はね、
คือว่า
してあげる、
ให้
持ってきてあげる。
เอามา ให้
自転車。
จักรยาน
オートマ。
อัตโนมัติ
自動車。
รถยนต์
自動販売機。
เครื่องขายอัตโนมัติ
次男。
ลูกชายคนที่สอง
死ぬ。
ตาย เสียชีวิต
死ね。
ให้ตายซะ
支配人。
ผู้จัดการ
しばしば。
บ่อย
芝生。
สนามหญ้า
支払う。
จ่าย
縛る。
มัด
耳鼻咽喉科。
วิทยาโสตและนาสิก
慈悲深い。
ใจบุญ
しびれる。
เป็นเหน็บ
渋い。
ฝาด
自分。
ตัวเอง
自分勝手。
เห็นแก่ตัว
お札。
แบง
脂肪。
มัน
絞る。
บิด
資本家。
นายทุน
資本主義。
ลัทธินายทุน
島。
เกาะ
姉妹。
พี่น้อง
しまった。
ตายแล้ว
自慢する。
อวดดี
地味な。
เรียบเรียบ
事務所。
สำนักงาน ออฟฟิศ
事務職。
ทำงานออฟฟิศ。